สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ โอ้บังเอิญค่ะโชคดีจังเลยนะคะ เจอไก่ข้างทางค่ะ เป็นไก่แจ้นะคะไก่พันธุ์สวยงามค่ะ เขาหากินแถวนี้ค่ะ แอบถ่ายเขานะ เหมือนเขาจะกลัวนะคะ นิ่งเลยนะคะ ดูเขาจะทำยังไงนะคะ หรือว่าเขากำลังวางแผนทำอะไรนะคะ บ้านเขาจะอยู่อีกหลังหนึ่งนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่บ้านเขานะคะ8 ตัวนะคะ พากันหนีเที่ยวนะคะ ดูเขาจะทำยังไงนะคะแอบดูนะคะ ซูมนิดหน่อยนะคะก็เลยดูตัวใหญ่นะคะที่จริงเขาตัวเตี้ยนะคะ ถ้าอยู่ใกล้มากเดี๋ยวเขากลัวนะคะ นั่นนั่นนั่นแอบเข้าสวนชาวบ้านนะคะ วางแผนนะคะ แอบเข้าสวนชาวบ้านแล้วนะคะ แอบไปหากินสวนชาวบ้านค่ะ ดูค่ะเขาค่อยๆค่ะ ค่อยๆย่างเยื้องชำเลืองเดินค่ะ ค่อยๆลอดเข้าไปที่สวนนะคะ คงจะชวนกันมานะคะ นี่ค่ะข้าวสวนไปหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวนของชาวบ้านนะคะเนี่ยไม่ได้ สวนของเจ้าของเขานะคะ ไก่แอบเข้าสวนชาวบ้านนะคะ น่ารักไปอีกแบบนะคะ เขาคงมาหากินแมลงนะคะ กินไส้เดือนกินผักนะคะกินแมลงต่างๆนะคะ สวยดีนะคะ น่ารักนะคะ ไก่สวยงาม เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ สวยจริงๆค่ะ ตามกันแล้วนะคะ มีตัวผู้กี่ตัวเนี่ยตัวผู้2 ตัวนะคะ ตัวเมีย6 ตัว น่ารักค่ะ สวยนะคะ